ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้ทีมงานก็ได้พื้นที่ครับ ตั้งเวทีแล้วครับ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ อาจารย์เดียกับพยุทธครับกำลัง ทำการ วัดระยะครับ หน้าหลังข้างครับ เราจะเอา ใส่อยู่ประมาณใดครับระยะ
ไหนพอดีวะฐานกินเปลี่ยนได้เยอะ
หน้าจำมาแล้วหลังสูงแน่จังหน่อยแล้ว รถลำโพงเข้ากับ ขึ้นนาครับหลังคำพ่อ บริษัทมันจะ แงนขึ้นไป ค่อนข้างสูงครับ
เอาเลยบอลดึงหน้าไป ไล่ไปเลย
คือสิถือขั้นเดียวเหรอ คือสิถือขั้นเดียว เอาละแม่
เอาเจ้ายับเข้ามาพี่มาเนี่ยเมื่อกี้มันฐานนั่นมันนั่นก็เลยเอา
จอดนานก่อนก็ได้
จอดไปหันก่อนก็ได้ค่อยยับเธอเดียว
เออจังจอดจังยับแต่เดียว
ค่อยยับเธอเดียวก็ได้เพราะให้เพิ่นตั้งแล้วเฮาค่อยยับมาเอาระดับ ให้เพิ่นตั้งให้เพิ่นตั้งหลังแล้วก่อนเฮาค่อยยับก็ได้มันกินหลายเทื่อ
ที่ทางนี้เราเป็นจังซี่ซะดอก
เป็นลุ่มๆดอนๆเนี่ย
เออเป็นรูปๆดอนๆบ่มีหมอง
ภูเขา
เออบ่มีหมองเสมอที่หมอง
แต่ว่าอย่าไปประสูงเนี่ยสูงเติบอยู่
สูงแม่นครับหัวเข่าพุ่นแหล้ว
ไม่สูงแล้ว รถบัสเขาลงมาพี่แล้วลงมาจอด บ่ลงหรอก
พูดถึงมันก็กว้างดีพอแล้วเนาะ
รถบัสบล็อกหลังครับมื้อนี้
เออ ว่าไม่เลยรถบัส
ดันมารถเหียบเขาเข้ามา ป้า
รถเฮียมายก
เอารถเหียบมาหิวรถคันนี้ออก ไปเอารถเหียบเอารถเหียบมาหิวรถคันนี้ออกครับ
บล็อกหลังไอ้นุ้ยอันไหนมาแล้วเราก็หูได้เรายังมาเบิ่งแล้ว
เอารถเหียบมาหิวคันนี้ออก
เอาเคน
ไอ้หนุ่ยรถลงมาพี่ไอ้
เอาเคนมาเอาเคนมาไม่หิวออก สูงอีหลีเลยครับพี่น้อง เกือบหัวเข่าอยู่เลยครับ สูงเติบอยู่ ต้องเอาหน้าลง เอาหน้าลงจำๆครับ แล้วก็ เอา ขาหลังขึ้น ไล่ขึ้นระดับครับ บ่ซั้นนี่แหงน
ป๋ารบกวนกูหาตลาดให้หน่อยว่ามันมีรถปิกอัพคันหนึ่งจอดอยู่กลางเวทีเราพอดีเลยเป็นรถอะไร รถเป็นรถเป็นรถครับผมเป็นปิกอัพ
เพราะว่า
ยับสีขาวขาว
<laughs> เอารถมายกออก มันถูก พอหน้าเราจำพู้นพอดี พอหน้า พอหน้าเราจำเกือบจำฮอดอันพอดีแม่นบ่ครับพ่อ พอหน้าเราเกือบฮอดพู้น
เวลาของพ่อใหญ่อยู่พุ่นล่ะ
มันคือสั้นลงไป
รถไม่ยังแกนไม่ได้
โอ้ เปิดปีกแล่นเลย เคลื่อนรถบัสมา ช่วงนี้มานตลาดบ่ยะบ่อึดแต่แนวกิน
ฮะ
มานตลาดบ่อึดแต่แนวกินซั้นดอก
คือแต่เราคิดแต่ว่าอึดเงินเหรอ
อึดแต่เงิน <laughs>
ไก่โพดว่าพี่หนุ่ย พี่หนุ่ย ไก่โพดบ่ไก่โพดบ่ มันไก่โพด พี่แม่แม่พี่แม่
เหยียบขึ้นมาอีกเหยียบขึ้นมาอีก
บ่ พี่อยู่
รถรถสิเหยียบขึ้นมาอีกอยู่
รถไปมาเขามาพี่อยู่พี่ เอาเขามารถอย่าไกลหลาย เกิน
พื้นที่กว้างขวางเลยครับ จุคนได้หลายคักมื้อนี้ ได้สอดแจ้งบ่พ้อ
เลยสอดแจ้งก็ดีพอแล้วเนาะ
<laughs> แม่นครับ
วันเสาร์สับเลย
วันเสาร์ซ้ำแหล้ว
นี่แม่เอามาตายไหม ผมไหม
เราหันไปพี้ตั่ว <laughs> พู้นมันเจิดขึ้นเทิงพู้น <laughs> แม่นครับเสียงดันขึ้นเทิงบ่ถูก
เออ เสียงเสียงดันขึ้น
เหมาะเลยแหล้ว วันเสาร์มื้ออื่นหยุด
ฮะ ไม่ยังบ่เนี่ย
พ้อเงินเหี่ยแล้วนั่น
ไม่ยังอ่ะ
แบงค์พันอยู่บ่ สี่สิบบาท เฮ้อคือจั่งคือจั่งเห็นแต่พ่อยุทธนะย่างมาแถวนี้
แม่นไม่ค่อยละมา
<laughs> อีพ่อคือบ่เห็น
ตาจันว่าตาร้อยสิบบ่
โอ้ ย่างมาย่างไปเป้าไม่เลย ย่างไปหันได้ได้ห้าสิบตังค์ย่าง
มันนะ
สี่สิบบาท สี่ห้าศูนย์
คือคือสิหมานก่อนหมอลำ
<laughs> ติดติดมาเด้อวันนี้เด้อ
ได้ทิปก่อนหมอลำหมานแต่วัน
ตลาดยัง
ตลาด จิตรพินันท์นี่
โอ้ยเจ้า เอาล้ำเยือน บ่เฮียจักบาทเนาะบ่เฮียบ่เฮียตรงนี้เนาะ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ